การที่เป็นบุคคลล้มละลายจะต้องออกจากราชการหรือไม่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่มีประเด็นให้พูดคุยกันค่ะ ซึ่งโดยปกติตามพรบข้าราชการนะคะ ในเรื่องของการขาดคุณสมบัติของการที่จะรับราชการต่อไปนั้นมีหลายข้อด้วยกัน แต่หนึ่งในนั้นก็คือเมื่อศาลมีคำพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลาย ถือว่าขาดคุณสมบัติ ต่อมาในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคม 2565 ก็มีข้อสรุปในที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีนะคะว่าในกรณีการที่ราชการเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยไม่ถือเป็นการขาดคุณสมบัติในการที่จะรับราชการต่อไป แต่เพียงแค่มติของคณะรัฐมนตรีดังกล่าวนั้นจะต้องมีการปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎระเบียบวิธีการของแต่ละหน่วยงานราชการ ดังนั้นในแต่ละหน่วยงานของตนเองก็จะต้องไปทำระเบียบปฏิบัติ เพื่อให้ข้าราชการที่อยู่ภายใต้สังกัดของตัวเองนั้นเนี่ย ไม่ถือว่าขาดคุณสมบัติถ้าเป็นบุคคลล้มละลาย ซึ่งที่ผ่านมาที่มีระเบียบประกาศมาอย่างชัดเจนแล้วนะคะ ก็คือในส่วนของทหาร แล้วก็ในส่วนของ ราชทัณฑ์แล้วก็ล่าสุดเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็มีการประกาศราชกิจจานุเบกษาในส่วนของคำสั่งมีการเปลี่ยนแปลงว่าในกรณีที่จะขาดคุณสมบัติการที่จะรับราชการตำรวจได้นั้นเนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นการขาดคุณสมบัติเพราะว่าเป็นบุคคลล้มละลาย แต่ต่อมาเปลี่ยนเป็นคำว่าเป็นบุคคลล้มละลายทุจริตถึงจะทำให้ขาดคุณสมบัติ คราวนี้เราก็ต้องกลับมาดูว่าคำว่าล้มละลายกับล้มละลายทุจริตน่ะมีความแตกต่างกันอย่างไรคำว่าล้มละลายหมายความว่าเมื่อมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด แล้วก็มีการประชุมเจ้าหนี้ ถ้าคำขอประนอมหนี้ของลูกหนี้นั้นเนี่ยเจ้าหนี้ไม่ได้รับการเห็นชอบ หรือลูกหนี้ไม่เสนอคำขอประนอมหนี้ ดังนั้นถ้าที่ประชุมเจ้าหนี้พิจารณาแล้วว่าควรให้ลูกหนี้เป็นบุคคลล้มละลาย หรือที่ประชุมเจ้าหนี้ไม่มาประชุม ซึ่งตามกฎหมายก็จะถือว่าถ้าไม่มาประชุมถือว่าไม่เห็นชอบ และเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ต้องทำรายงานต่อศาลเพื่อที่จะเสนอให้ศาลมีคำพิพากษาให้ลูกหนี้เป็นบุคคลล้มละลาย ดังนั้นคำว่าล้มละลายเนี่ยจึงมีความหมายที่กว้างกว่าล้มละลายทุจริต คราวนี้กลับมาดูในเรื่องของคำว่าล้มละลายทุจริตหมายความว่าอย่างไร ซึ่งคำว่าล้มละลายทุจริตเนี่ยก็จะมีบัญญัติไว้ในพรบล้มละลายมาตราที่ 6 นะคะ ซึ่งความโดยสรุปของคำว่าล้มละลายทุจริตเนี่ยมีองค์ประกอบ 3 ส่วนด้วยกันก็คือ 1 ก็คือเป็นบุคคลล้มละลายทุจริตตามพรบล้มละลายมาตราที่ 163 ถึง 170 ข้อที่ 2 ก็คือมีความผิดในทางกฎหมายอาญา ที่เกี่ยวกับในเรื่องของยักยอกหรือฉ้อโกง และ 3 ก็คือมีการกระทำความผิดอันเป็นลักษณะของการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ซึ่งท่านสามารถที่จะเสิร์ชหาข้อมูลโดยทั่วไปอยู่แล้ว ดังนั้นฝนจะเจาะในส่วนที่สำคัญที่คิดว่าน่าจะมีข้อมูลน้อยที่สุดก็คือในเรื่องของคำว่า การที่กระทำความผิดตามมาตรา 163 ถึง 170 ของพระราชบัญญัติล้มละลายนั้นนะมีความครอบคลุมถึงอะไรอย่างไรบ้าง นั้นก็ยกตัวอย่างเลยก็คือ เช่นก็คือ เป็นการให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับกิจการและทรัพย์สินต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ หรือคุณไม่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับกิจการและทรัพย์สินต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ภายในระยะเวลาที่กำหนด รวมถึงการที่มีการ จำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินก่อนที่จะถูกฟ้องเป็นคดีล้มละลาย 1 ปีนะคะ พูดง่ายๆก็คือในมาตรา 163 ถึงมาตรา 170 แห่งพระราชบัญญัติล้มละลายก็คือเป็นการที่คุณไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ หรือให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับกิจการและทรัพย์สิน ซึ่งตามกฎของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติฉบับนี้นะคะ ก็คือมีการประกาศใช้เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2567 ดังนั้น ฉบับนี้เนี่ยมีผลบังคับใช้นับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศราชกิจจานุเบกษา ดังนั้นจึงมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคม ซึ่งถ้าท่านใดที่รับราชการตำรวจแล้วศาลมีคำพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลาย ตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคมเป็นต้นไป ไม่ถือว่าขาดคุณสมบัติที่จะต้องออกจากราชการนะคะ เว้นเสียแต่ว่าการเป็นบุคคลล้มละลายของคุณนั้น เป็นบุคคลล้มละลายทุจริตก็ยังถือว่าขาดคุณสมบัติยังต้องออกจากราชการต่อไปนะคะ ดังนั้นเมื่อไม่ต้องออกจากราชการ คุณก็ยังสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ของคุณต่อไปได้ นั้นเมื่อครบระยะเวลา 3 ปี คุณก็ปลดจากการเป็นบุคคลล้มละลาย หลังจากที่คุณปลดจากการเป็นบุคคลล้มละลาย เจ้าหนี้จะสามารถที่จะมาดำเนินการในเรื่องของ เงินเดือนต่างๆของคุณได้หรือไม่ คำตอบก็คือไม่ได้นะคะ ผลของจากการปลดจากการเป็นบุคคลล้มละลาย ก็มีผลเหมือนเดิมทั่วไป แต่ในความเป็นจริงและในทางปฏิบัติ แน่นอนว่าในกรณีที่คุณเนี่ยถูกพิทักษ์ทรัพย์หรือเป็นบุคคลล้มละลาย ในเรื่องของการกู้ยืมเงินกัน ย่อมมีการที่จะมีเรื่องของผู้ค้ำประกันหนี้ของในแต่ละวงเงิน ดังนั้นแม้โดยผลของกฎหมายในเรื่องของคุณปลดล้มละลาย แล้วฝนก็เชื่อในเรื่องของทางปฏิบัติและความรับผิดชอบ เพราะว่าค้ำประกันหนี้ระหว่างกันเนี่ยฝนก็เชื่อว่าถ้าโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่มีใครอยากจะค้ำประกันใคร และไม่มีใครอยากที่จะให้คนอื่นมาค้ำประกันหนี้ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยฝนก็เชื่อว่าในเรื่องของความรับผิดชอบเพื่อไม่ให้ผู้อื่นได้รับผลกระทบจากการกระทำของเรา หรือว่าในเรื่องของความเอื้ออาทรระหว่างกันในการที่จะแก้ไขปัญหาหรือว่าเยียวยาระหว่างกัน อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ไปพูดคุยกัน เพราะว่าตั้งแต่ที่ลูกหนี้ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแล้วลูกหนี้ไม่สามารถจะชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ ไม่ว่าจะเป็นการชำระหนี้โดยตรงหรือการหักผ่านบัญชีผ่านข้อตกลงของหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เมื่อเจ้าหนี้ไม่สามารถจะดำเนินการได้ ดังนั้นแน่นอนว่าทางเจ้าหนี้ก็จะไปใช้สิทธิ์กับผู้ค้ำประกัน จะส่งผลให้ภาระหนี้ดังกล่าวเนี่ยตกมายังผู้ค้ำประกันที่ต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบตามกฎหมายต่อไป คลิปนี้ก็คืออยากที่จะมาอัปเดตกันสั้นๆว่าในกรณีล้มละลายนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องออกจากราชการเสมอไป ส่วนข้าราชการในสังกัดหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมใดบ้างที่จะได้รับข้อยกเว้นนั้นนะต้องมีระเบียบปฏิบัติแล้วก็มีการประกาศใช้ตามกฎระเบียบของคุณ มันไม่ใช่ข้อกฎหมายกว้างที่คณะรัฐมนตรีประกาศไปแล้วจะมีผลครอบคลุมถึงข้าราชการทุกคน ดังนั้นถ้าฝนมีข้อมูลอัปเดตในส่วนไหนยังไงที่เพิ่มเติมเข้ามาฝนก็จะอัดคลิปเผยแพร่หรือถ้าท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะส่งมาให้ฝนได้นะคะฝนจะช่วยกันเผยแพร่ให้ความรู้ เพราะสำหรับฝนอย่างที่บอกไว้หลายๆคลิปก็คือการแบ่งปันนั้นเป็นเรื่องที่ดี โดยเฉพาะในเรื่องของการแบ่งปันความรู้ เพราะว่าถ้าคุณมีความรู้ทั้งในทางทฤษฎีและปฏิบัติมากเพียงใด คุณก็จะสามารถเลือกสรรสิ่งที่เหมาะสม เพราะแต่ละคนนั้นมีข้อจำกัด หรือมีศักยภาพที่แตกต่างกัน ดังนั้นไม่มีวิธีไหนที่ถูกต้องหรือดีที่สุดสำหรับใครคนใดคนหนึ่ง เราจะใช้วิธีนั้นกับทุกคน แต่เราควรเลือกในวิธีที่เหมาะสมกับศักยภาพและความสามารถของเรา เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ แล้วก็ท่านใดถ้าต้องการจะพูดคุยกับฝนสามารถแอดไลน์ QR code หน้าปกคลิป คนที่จะพูดคุยและตอบคำถามก็คือมีฝนเพียงคนเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดเพิ่งเห็นคลิปฝนในครั้งนี้ พูดคุยกับฝนอยากจะมีคำถามสอบถามเนี่ยฝนขอให้คุณเนี่ยย้อนกลับไปดูคลิป ถ้าโดยเฉพาะในเรื่องของกฎหมายล้มละลายนะคะฝนว่าฝนทำคลิปมากกว่า 100 คลิปแล้วตั้งแต่ต้นจนจบ เพราะว่าคุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการรอคอยคำตอบจากฝนนะคะ เพราะว่าฝนจะอัดคลิปไว้เยอะมาก แต่ว่าถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถจะฝากคำถามได้ เพราะว่าคำถามจากท่านที่ฝนเห็นว่ามีประโยชน์และฝนเองก็ไม่เคยตอบคำถามในลักษณะนี้เนี่ยฝนก็จะได้อัดคลิปเพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ เพราะฝนอยากให้ช่องนี้เป็นช่องที่เหมือนกับเป็นห้องสมุดที่รวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริง ข้อกฎหมาย และการปฏิบัติในการแก้ไขปัญหานะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือคลิปนี้ฝนอัดในวันที่ 14 ตุลาคม 2567 ทุกคลิปของฝนถ้าท่านใดไปย้อนดูแล้วมันนานเกินไปเนี่ยในการปฏิบัติจริงๆจึงขออยากให้ท่านเนี่ยตรวจสอบในทางปฏิบัติณช่วงเวลาดังกล่าวด้วย เพราะถ้ากฎหมายข้อระเบียบต่างๆมันเปลี่ยนไปเนี่ยแนวทางปฏิบัติก็ย่อมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไป ให้สอดคล้องกับข้อกฎหมายและก็แนวทางปฏิบัตินะคะแล้วสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะคลายทุกข์ให้กับกลุ่มพี่ๆที่ประกอบอาชีพรับราชการตำรวจ เพราะว่าในทุกอาชีพของเรานั้นเนี่ยกว่าที่เราจะสอบหรือประกอบอาชีพได้นั้นฝนเชื่อว่า แต่ละท่านเนี่ยผ่านเส้นทางที่ไม่ง่ายเลย และหากเราต้องขาดคุณสมบัติ เพราะเหตุนี้แล้วกลายเป็นคนตกงานเนี่ยมันเป็นอะไรที่เคว้งมากนะคะ ดังนั้นหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะคะ ส่วนหน่วยงานอื่นถ้ามีข้อมูลอัปเดตก็สามารถที่จะส่งมาให้ฝนเพื่อที่จะแบ่งปันกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ